สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ทางอ้อมมาทางเขื่อนอุบลรัตน์จ้ะ บรรยากาศงามๆจ้ะพี่น้อง เอาแต่บรรยากาศมาให้ชม บรรยากาศรอบเขื่อนอุบลรัตน์เด้อจ้ะพี่น้อง งามๆจ้ะ สวยๆมาให้ชม ขี่อ้อมเขื่อนมาเลยแม่จ้ะพี่น้อง อ้อมเขื่อน อีก17 กิโลพุ่นอะไรจะขนาดนี้อะหน้างานนะ
เจ้ามาตกปลาด้วย
สะดุ้งไงเด็
พวกเด็กน้อยนี่แหละ
ถนนหมายเลข2063
สุดตั้งแต่วะ น้อยหาปลาอาชีพแล้วนี่ก็ได้โอ้ดูสิหาปลาขายเนาะ
โอ้ทางหลังนั้นอยู่ต่ำๆหนึ่งน้ำมาหอดลวดหอดพี่ติเหรอป๊าด
บ่ฮอดดอก
มันคือกล้าอยู่เนาะมันตาน้ำเสาะแท้
ที่เขาเจ้าไปคนอยู่เนาะคือมาอยู่น้ำพีหรือประเทศอื่นก็ให้อยู่เนาะหาเฮ็ดงานโอ้หาเฮ็ดบ้านทำภูเขาโอ้สะดุ้งเลยเพียบหลังท่อหลังของยาย
ขนาดตอนนี้2 โมงแล้วเด้อจ้ะพี่น้องหมอกยังมี เบิ่ง อันนี้รอบอ้อมมาบนเขา เขานาตาลอง ไกลอยู่จ้ะหน้างานรอบนี้ ขึ้นเขาลงห้วย <laughs> มื้อนี้เจ๊เดือนถ่ายแต่บรรยากาศเดี๋ยวจะพี่น้องให้ชม ถ่ายแต่บรรยากาศบนเขามาให้ชมวันนี้มีแต่บรรยากาศงามๆจ้ะพี่น้อง ขึ้นเขาอย่างเดียว
โอ้
<laughs> งานสร้างไงอยู่ใส่เนาะบัดนี้ งานช่างใหญ่อ้อมเขามา
เดี๋ยวเขียน
ขึ้นมาน้ำเขาอย่างเดียวแม่จ้ะพี่น้องเบิ่ง
ทางหน้า
ขึ้นเขาอย่างเดียวเลย สิมานอนไกลอีกว่ามันเป็นท่าตรงเดียวติ
ใส่เห็ดแล้ว สิบ่ นั่นโรงแรมมาไกล เสียนอนบ่ นอนเรียงเลย
ขึ้นมาถึงหมู่บ้านแล้วจ้ะพี่น้องใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ว มาฮอดแล้วจ้ะพี่น้องอำเภออุบลรัตน์
สุดยอดเลยว่ะ
ไกลจ้ะพี่น้อง
จ้ะจ้ะจ้ะ
ไกลเติบอยู่
ดีดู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 ดี เดี๋ยวเท่าไหร่ เนี่ยร้านค้า
อีก 450
อยู่แถวนี้นะ
400 กิโลเมตร
รวมไป400 กิโลเมตรกลับบ้านแม่นเวียดแล้ว400 กิโล เลี้ยวนี่ยังบ่บอกเลยติ
บ่ ก็ตรงไปเรื่อยๆ โลดวะ คันเขาบ่บอกแหม
มันทางเลี้ยวเลย
200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2109
บ่ทันฮอดหม่องเลี้ยวสิบอกจั่งใด จะบอกได้ยังไงล่ะช่างใหญ่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2109
นี่ เลี้ยวซ้าย นี่ตลาดแม่เวหาซื้อกับข้าว
ตลาด โอ้ ออกซ้ายมันบ่จอด
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2109
เลี้ยวขวา
ไปดีเนาะ คันไกลไปพี่